สวัสดีครับมาติบ็อกก่อนความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำอุปกรณ์เครื่องเกม retro แบบพกพานะเพื่อนๆบอกเลยว่าตอนที่แล้วเนี่ยผมก็ได้นำเสนออุปกรณ์พกพาแบบเล็กๆเงี้ยไปแล้วเครื่องนึงนะครับก็คือตัว miyoo นะครับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ดูตอนที่แล้วก็สามารถดูได้จากมุมบนด้านขวานี้ได้เลยนะครับ แต่สำหรับเครื่องเกมเครื่องนี้นะครับก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่มีขนาดเล็กมากๆนะครับมีชื่อยี่ห้อว่า ANBERNIC RG280V นะครับเครื่องเกมเครื่องนี้นะครับก็ไม่ใช่เครื่องเกมธรรมดาทั่วไปในท้องตลาดนะครับที่มีราคาขายแต่ 300-400 นะครับแต่ว่าเครื่องรุ่นนี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณหลัก 2,000 กว่าบาทนะเพื่อนๆแต่ว่าข้อดีเลยเนี่ยก็คือว่าเครื่องเกมตัวนี้มันจะรวมพวก emulator เกมคอนโซลต่างๆเนี่ยไว้มากมายกว่า 10,000 เกมเลยนะครับภายในกล่องเนี่ยก็จะมีคู่มือที่เป็นภาษาจีนและภาษาอังกฤษมาให้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสายชาร์จแบบ Type C นะครับ สำหรับตัวเครื่องเนี่ยเพื่อนๆคงเห็นแล้วเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันมากเลยใช่ไหมครับถ้าหากเพื่อนๆเคยเล่นเกมในยุค 80 90 เนี่ยก็คงจะคุ้นเคยกับหน้าตาแบบนี้นะครับก็เขาคงได้แรงบันดาลใจมาจากตัว Famicom ของ Family ครับซึ่งตัวจอยของ Famicom เนี่ยก็จะมีหน้าตาลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับถ้าจะให้เห็นภาพชัดเข้าไปอีกนะครับก็จะเหมือนตัว Game Boy Micro นะครับซึ่งในความรู้สึกผมนะครับทำออกมาได้ดูลงตัวและก็มีความน่ารักมากๆนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้ปุ่มเวลากดนะครับโหดูแน่นนะครับไม่ใช่แบบหลวมๆก็แก๊กก็แก๊กนะแน่นเนี่ยถือว่าวัสดุทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับพลาสติกเงาเป็นพลาสติกค่อนข้างจะเป็นเกรดดีเลยนะครับ สำหรับปุ่มควบคุมด้านบนนะครับก็จะเป็น L1 L2 รูหูฟัง 3.5 ส่วนตรงนี้จะเป็นสายชาร์จแบบ Type C นะครับ ด้านนี้จะเป็น R2 แล้วก็ R1 นะครับ สำหรับปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม power นะครับใช้สำหรับในการเปิดนะครับส่วนปุ่มเล็กๆที่เห็นอีกปุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นปุ่ม reset นะครับไว้กรณีที่เกิดเครื่องมีปัญหาก็กดตรง reset ได้เลยนะครับเครื่องก็จะเปิดรันโปรแกรมใหม่นะครับ สำหรับด้านข้างซ้ายของเครื่องนะครับจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมี memory card ถึง 2 อันนะครับอันแรกเนี่ยความจุมากหน่อยนะครับเอาไว้ใส่เรื่องของเกมหรือ ROM เกมต่างๆนะครับส่วนอันที่2เนี่ยความจุน้อยหน่อยเอาไว้ใส่ระบบปฏิบัติการของตัวเครื่องนะครับซึ่งจริงๆมันก็เป็นข้อดีครับทำให้แยกส่วนการทำงานกันไปเลยนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีลำโพงอย่างที่เห็นนะครับต่อไปก็มาดูรายละเอียดและสเปคของเครื่องกันนะครับตัวเครื่องเนี่ยมีด้วยกัน2สีนะครับสีทองและสีเงินขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 2.8 นิ้วความละเอียด 480 x 320 พิกเซลนะครับกระจกหน้าจอมีความโค้งและก็หนาพิเศษนะครับอยู่ที่ 2.5D ตัวเครื่องเนี่ยพอเราเล่นเกมเนี่ยมีระบบสั่นในตัวให้ด้วยนะครับแถมยังรองรับระบบไฟล์เพลง MP3 อีกต่างหาก ยิ่งเรื่องเกมไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ รองรับหลายคอนโซลมากๆที่เป็น emulator นะครับ แบตเตอรี่ความจุ 2,100 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 7 ชั่วโมงเลยนะครับ พร้อมแล้วก็มาเปิดเครื่องกันเลยครับ ตรงนี้นะครับกดปุ่ม power ประมาณ 2-3 วินาทีนะครับ เปิดเครื่องมาแล้วจะมีโหมดด้วยกันอยู่ 4 โหมดหลักๆด้วยกัน ตรงนี้เราใช้ตัวปุ่ม L1 และก็ R1 ในการควบคุมซ้ายขวาแบบนี้นะครับ โหมดหลักแรกนะครับก็จะเป็นโหมดของการ setting หรือการตั้งค่าต่างๆนะครับ ตรงนี้เราเลือกตั้งค่าตามความพอใจและเหมาะสมของเราได้เลยนะครับ ส่วนในการปรับแสงของตัวเครื่องนี้นะครับ ก็ต้องกดปุ่ม power ตรงด้านขวาเนี่ยค้างไว้นะครับ แล้วก็กดบวกลบที่เป็นปุ่ม volume เพิ่มเสียงลดเสียงครับ เป็นการปรับแสงของหน้าจอนะครับ สำหรับต่อไปนะครับคือโหมดแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้นะครับเอาไว้ลงแอปพลิเคชันนะครับที่ support ตัวซอฟต์แวร์ของโปรแกรมตัวเกมตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลือกลงได้เลย MP3 อะไรก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับ ส่วนโหมดต่อไปก็คือ emulator นะครับ โหมดนี้นะครับเป็นการรวบรวม เกมคอนโซลต่างๆ ที่เป็น emulator เกมนะครับ เอามารวมไว้ในนี้นะครับ จะมีคอนโซลเกมต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าเช่น playstation 1 นะครับ Game Boy Color Game Boy Advance หรือ Famicom Super Famicom โอ้โห หลายคอนโซลมากๆ ตรงนี้เพื่อนๆลองเลือกแล้วก็ใช้งานดูนะครับ เกมรวมๆแล้วเนี่ยมากกว่า10,000เกมนะครับ โหมดสุดท้ายก็จะเป็นโหมดของเกมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเกมที่เขาลงไว้ให้เราสามารถกดแล้วก็เลือกเล่นเกมได้เลยนะครับ ตรงนี้ สรุปนะครับจริงๆสำหรับตัวเครื่องเกม ANBERNIC ตัว rg280V ตัวนี้เนี่ยผมเองรู้สึกพอใจกับตัวเครื่องเกมตัวนี้นะครับ เพราะว่าพูดตรงๆเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าพอกดเล่นเนี่ยมันเล่นยากไหมแรกๆมันก็ดูเล่นยากแหละครับเพราะมันเป็นเครื่องขนาดเล็ก แต่พอเล่นไปสักพักเนี่ยมันก็จะชินมือของเราเอง แต่เหมือนอย่างที่บอกว่าถ้ามันแลกด้วยความที่มันเล็กลงกระทัดรัดสามารถพกพาเกมได้เป็นหมื่นเกมเนี่ยโดยที่เราไปเล่นโดยที่ไม่ต้องต่อออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะครับประมาณนี้ ที่เหลือก็อยู่ที่เพื่อนๆเราตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบกันหรือเปล่า ลองมาดูตัวอย่างเกมก่อนแล้วกันนะครับ
いざ尋常に1本目勝負。
勝負あり。
Being sent in with other members of TRAT. Our mission? To rescue 1,300 survivors.
Tarzan! Oh, thank goodness you're all right! Carla and I have been so worried. <laughs> Thank you.
But we would soon fail at the piece that followed. Our
สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับผมก็เอาตัวเครื่องเกมตัว miyoo นะครับที่ผมได้รีวิวก่อนหน้านี้ไปนะครับลองมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูว่ามันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับด้านขวาเนี่ยคือตัว miyoo นะครับเนี่ยเอาตัว miyoo ทับตัว ANBERNIC ดูนะครับเห็นไหมฮะก็คือตัว miyoo มันจะสูงกว่านะครับเป็นทรงแนวตั้ง แต่ตัว anbernic เนี่ยมันจะออกแนว wide สักหน่อยหนึ่ง ตรงเนี้ยเพื่อนๆก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าเครื่องเกมเครื่องไหนเนี่ยที่เหมาะสมกับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Multibox นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำงานเล็กๆของผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ เข้ามา เข้ามา Multibox